เชฟมีอะไรเด็ดจัดมาหน่อย
ได้เดี๋ยวจัดให้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านซอส เขาว่ากันว่าที่เนี่ยอาหารเด็ดมากๆ อยากรู้ใช่ไหม พูดแต่ปากไม่ได้ ต้องไปเห็นด้วยตา แล้วก็สัมผัสด้วยการกินค่ะ ไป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  เรามาดูเมนูอาหารกันดีกว่า สุดยอดอาหารคือแบบเยอะมาก
เพิ่งเปิดไปหน้าเดียวเองนะเมื่อกี้
เราไปถามเชฟดีกว่า ที่แบบมาร้านซอสแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดเป็นเมนูอะไรให้
ข้าวสวย
ฮะข้าวสวยใช่
<laughs> เขาบอกเชฟหุงอร่อยมากเป็นอย่างเดียวที่เชฟทำได้ดี
ใช่
นี่มันตำมั่วนะเป็นคนลาวเขาตำเองมันเป็นครัวประจำห้าน
แซ่บแน่นอนใช่ไหมครับ
แซ่บแน่นอนแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อ
<laughs>
ยินดีต้อนรับเด้อห้านซอสยินดีต้อนรับ
โป๊ะแตกแซ่บสถานสวงครับ
นี่คือแซ่บแน่ๆเลยพี่
อร่อยไม่ซ้ำ
หูยเลือกไม่ถูกเลยอะค่ะ อะไรก็น่ากินนะ นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า ส่วนอันนี้ก็เย็นตาโฟต้มยำโคตรอร่อยบอกเลย
ยังไม่กินเลย
เอาเคยกินแล้ว
อ๋อมีอะไรมั่งเนี่ยรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราเรียกเชฟมาดีกว่า เพราะเขาบอกว่าเมนูที่เอามาในวันนี้คือเด็ดๆทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาถามเชฟกันดีกว่าว่าเมนูอะไรที่เวลามาซอสแล้วไม่ควรพลาดไปค่ะ
แนะนำเมนูแรกนะครับ เป็นโป๊ะแตก อันนี้หอมกลิ่นใบกะเพรานะครับ แท้ๆ ชาติเปรี้ยวแซ่บถูกใจแน่นอน
โป๊ะแตกกับต้มยำมันต่างยังไงพี่ผมสงสัยมานานแล้วเนี่ย
อันนี้เราจะเป็นต้มยำน้ำใสครับ
อ๋อเขาเลยเรียกโป๊ะแตก
ใช่ถ้าเป็นต้มยำเราจะใส่นมข้นด้วย แล้วก็เป็นเครื่องต้มยำ แดงๆ น้ำแดงๆนะครับ
อืมครับ
อย่างที่สองนะครับ นี่เป็นแหนมข้าวทอด นะครับ ยำแหนมข้าวทอด สูตรเด็ดจากเชฟเมืองลาว
เชฟเมืองลาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนนี้เสียงในฟิล์ม ต่อไปนะครับเป็นปลาทอดราดด้วยยำทางร้านเราจะมียำมะม่วงด้วยนะครับถ้าใครต้องการก็เป็นมะม่วงถ้าไม่ชอบมะม่วงก็เป็น green apple นะครับขายดีมากๆครับตัวนี้ต่อไปนะครับเป็นกุ้งแพทอดนะครับแนะนำเลยเมนูนี้ทานเล่นๆก่อนเมนมานี่นะครับต่อไปครับเป็นหมูสเต๊ะครับทั่วไปเขาจะขายเป็นไก่สเต๊ะร้านเราจะทำเป็นหมูสเต๊ะแตกต่างครับน้ำสเต๊ะก็จะเป็นสูตรพิเศษคล้ายๆที่ไทยเลยนะครับขาดไม่ได้ขายดีทุกวันตำมั่วครับ
ตำมั่ว
ครับมั่วจริงๆครับ
เชฟมั่วเลย
<laughs> อร่อยแบบมั่วเลยครับใส่ทุกอย่างครับขาดไม่ได้คือลิ้นย่างโซนนี้จะค่อนข้างขายดีมากลิ้นย่างจิ้มแจ่วเราทำเองข้าวคั่วหอมๆ ข้าวคั่วนี่คั่วไฟอ่อนๆคั่วประมาณ2 เดือนนะครับ
โอ้โห คือหาสูตรไม่ลงตัวสัก
อะไรนะคะ
หยอกหยอกหยอก
ทีใช่ไหมเพราะเชฟ
เมนูเรียกว่าอะไรนะคะ ลิ้นวัว
เป้เดี๋ยวออกไม่ได้แล้วรัวขนาดเนี้ย
ลิ้นวัว
เดี๋ยวไปดูว่าอาหารเชฟจะราคาคุยหรือเปล่าเป้
เดี๋ยวเราต้อง
เดี๋ยวต้องไปชิม
ใช่ อันนี้เมนูโป๊แตกที่พี่เขานำเหนอเลย แอบชิมซุปไปแล้วเมื่อกี้จ้าแบบ
อันนี้เชฟบอกว่าลูกค้ามากินแต่ละครั้งรสชาติจะไม่เหมือนกันแต่อร่อยทุกครั้ง
ใช่คือแบบมีความพิเศษที่น้ำเห็นไหม เดี๋ยวจะชิมให้ดูกุ้งเน้นๆจ้าดู
เฮ้ยแต่กุ้งตัวใหญ่จริง
จริงจริง
เชฟบอกว่าถ้าลูกค้ามากุ้งจะไม่ได้ไซส์นี้นะจะใหญ่กว่านี้
<laughs> อันนี้ไม่รู้นะจ๊ะ
อันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่น
ดูคือคุณภาพทุกอย่างเนี่ยไม่ได้รีวิวเวอร์เกินจริงนะคือจริงๆแล้วมันอร่อยจริงๆอย่างที่แยมกับเป้ได้พูดไปเมื่อคลิปก่อนอร่อยเราก็บอกอร่อยถ้าไม่อร่อยเราก็บอกอร่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวชิมให้ดูกันดีกว่าเข้าปากเลยนะ
โอเค
เต็มคำอ่ะ
เต็มคำ อ้าปากโชว์ดิเต็มคำจริงหรือเปล่า กับข้าวเขาอร่อยทุกอย่างจริงโอ้โห ยกซด
ปลาเมนูปลาคาบแก้ว
ปลานี้คือดูเด็ดที่นี่คือปลากระพงใช่ไหม
เป็นความแบบสลัดใส่เป็นมะม่วงแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าสามารถสั่งได้ว่าจะเป็นแอปเปิลก็ได้หรือว่าจะเป็นมะม่วงก็ได้เนี่ย
เมื่อกี้เชฟบอกว่าถ้าไม่ใช่หน้ามะม่วงไม่ใช่หน้าแอปเปิล
ก็ใส่ทุเรียนได้
เชฟ เขาใช้ทุเรียนเอาร้านนี้แล้วแต่
<laughs> อร่อย
season ผลไม้
อาจจะชิมให้ดูดีกว่าไม่ให้เสียเวลาเนาะ
โอเค
เต็มคำอีกแล้ว
เฮ้ยแต่ปลาเนื้อใหญ่จริง
มันเต็มปากกูเลยแป๊บนึงนะ
มันเป็นน้ำซอสอะไร
น้ำยำคือมันเด็ดอ่ะบวกกับความแบบเปรี้ยวๆหวานๆของมะม่วงคือมันแบบมันได้อ่ะ
เข้ากันได้ดี
ใช่
คือผักที่เขาใส่ยำไปนี้คือมาทั้งสวนเลยพูดง่ายๆเถอะ เอาให้จุใจกันไปเลยทีเดียวเชียว
ใช่ห้ามพลาดเลยเมนูนี้
อันสุดท้ายอันนี้ขออันนี้
คน
คืออยากลองมาก โอเคครับเมนูนี้ผมต้องลองชิมเลยเพราะผมเป็นคนไม่กินปลาร้า
เอา ไม่กินปลาร้าแต่กินปลาแดก
ออกตัวก่อนเลยว่า
เป็นไง เดี๋ยวเอาช้อนส้อมให้จ้ะ
คือผมมันไม่กินปลาร้าแล้วที่สำคัญคือมีปูด้วย
เออ
มีปูด้วยผมจะลองชิมให้ดูว่าอันนี้
ปลา 阿拉斯ก้าเลยนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่ปู
เพราะ ปลา阿拉สก้า เพราะเผื่อว่าบางคนอาจจะเปิดใจลองกินใช่ไหมมันดูน่ากินมากผมเห็นตอนที่เขาแบบ
เออ
ทิมทิมทิมแล้วเนี่ย
อ่ะ น้ำด้วยลูกน้ำด้วยน้ำด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราขอชิมเส้นก่อน มันก็ไม่ได้กลิ่นปลาร้านะ
แต่ปลาแดกไงมึง อ่ะเข้าปาก อือหือเป็นไงเป็นไง อืม
มันอร่อย
อร่อยอร่อย
ไม่รู้ว่าปลาร้าอร่อยเป็นไงนะ แต่มัน
ปลาร้าอร่อยต้องมีหนอน
แต่รสชาติ
เอออ่ะคนไม่กินปลาร้าแต่กินปลาแดก แซ่บบอ
มันนัวๆแต่ผมไม่กินเผ็ดนะแต่มันก็เผ็ดอยู่
เออ
แต่โอเคอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่รู้ว่าปลาร้าที่อร่อยเป็นยังไงแต่อันนี้อร่อย
คือปลาร้าที่เนี่ยเขาจะผ่านการ พาสเจอร์ไรซ์มาแล้วซึ่งเอาหนอนออกก่อนที่จะมาตำ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ได้ว่าเขาจ้างมารีวิวแล้วเราบอกว่ามันอร่อยนะ ที่ไปกินร้านอาหารไทยมาเฮ้ยนี่อร่อยจริงอร่อยทุกอย่างเลยผมชอบส่วนตัวผมชอบอันนี้มากเลย
กุ้งแพกุ้งแพ
กับอันนี้
นี
แล้วก็หมูสะเต๊ะอร่อยมากแต่นี่เผ็ดสำหรับผมเผ็ดเพราะผมเป็นคนไม่กินเผ็ดเลยแซ่บ
่ แต่เราสามารถสั่งเจเจพี่ๆในครัวเขาได้เลยเว้ยว่าถ้าเราไม่กินเผ็ดเนี่ยเราบอกเขาได้
ว่า ใส่พริกเยอะๆเลย
เออ <laughs> แบบไม่ใส่พริกหรือใส่เม็ดหนึ่งเม็ดอะไรเงี้ยสำหรับไม่ทานเผ็ดเราสามารถ สั่งตามเลเวลความเผ็ดของเราได้เลยจริงๆ
เฮ้ย อันนี้อร่อย
เออเออ
อันนี้ก็อร่อย
เอา ถ่ายนานไงเก็บกดไงเมื่อกี้กินยั่วนางจ้านางแบบเก็บกด
อันนี้ก็อร่อยจริง
อืม
กรอบกรอบ
เอาข้าวซิวข้าวข้าวให้นาง
ขอปิดคลิปเลยดีกว่า
อ่า
อยู่แถวไหน
ร้านซอสนะคะตั้งอยู่ที่แคลรี่เวลแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนมีรถเนี่ยขับมาก็จะสะดวกกว่าแต่ถ้ามาจากในเมืองอะไรแบบนี้ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มนะที่มาไกลขนาดนี้แล้วแบบได้ทานอาหารทางเนี้ยพูดง่ายๆเหมือนมาตลาดแคปรามาต้าเนาะ
ครับ ถามว่าไกลไหมถามคนอยู่ในเมืองอะไกลถ้าถามว่าคนอยู่ลิเวอร์พูลไกลไหมคนลิเวอร์พูลบอกว่าอยู่ใกล้อยู่ที่ว่าคุณอยู่ที่ไหนครับผมแต่ผมบอกเลยถ้าผมอยู่ลิเวอร์พูลนะผมมากินบ่อยเลย
อืม ซึ่งคนไทยคนลาวคนเอเชียแถวเนี้ยละแวกเนี้ยค่อนข้างเยอะค่ะจริงๆแล้วถ้าอยากไม่อยากพลาดอาหารไทยลาวนะคะมาที่นี่เลยร้านซอสไทยลาว แคลรี่เวล
อร่อยครับผม
น่า
ให้
อร่อย
10ดาวเลยจริงๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า